สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ javathailand.com นะครับ วันนี้จะเป็น AngularJS ฉบับเขียนโค้ด HelloWorld นะครับ ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะพาเขียนคำสั่งง่ายๆ ครับ อันดับแรกก็ดาวน์โหลด AngularJS มาอย่างที่พาทำเมื่อคืนนะครับ ก็คือดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ ไฟล์ Angular ก็ copy มันไว้นะครับ <coughs> แล้วก็ไปที่ htdoc แล้วก็วางนะครับ AngularJS ลงไปใน htdoc เนี่ย Angular ตัว A นะครับเนี่ยก็วางลงไป เสร็จแล้วก็สร้างไฟล์นะครับชื่อ hello angular.html ขึ้นมาเป็นไฟล์เปล่าๆนะครับ ยังไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรนะครับ พอเราสร้างไฟล์เรียบร้อยนะก็มาเขียนคำสั่งกัน อันดับแรกเลยสคริปต์ก่อนนะครับ อ้างอิงก่อนสคริปต์นะครับ ตัว script src เท่ากับ angular js ครับตามชื่อไฟล์เลย ถ้าเราดูชื่อไฟล์ก็ .js แบบนี้ เสร็จแล้วก็ div นะครับ angular app ก็เป็นว่างๆไป syntax นะครับจะใช้ปีกกา 2 ตัวนะครับ เปิดปิด ก็ hello angular js ทีนี้ test กันดูนะครับ test อันนี้คือเป็น string จะใช้ double quote เหมือนการเขียนคำสั่งภาษาโปรแกรมทั่ว ๆ ไป วิธี test ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผม new window ขึ้นมานะครับเราก็ localhost slash ไฟล์ชื่อ hello angular hello angular html แป๊บหนึ่ง ng app ng app นี่ ng app นะครับ เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้จะเป็น angular js ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีทริปเล็กน้อยนะครับ มันสามารถจะคำนวณค่าทางตรรกะได้ เช่น3คูณ7นะครับ3คูณ7แบบนี้ได้นะครับ ลอง test ดู ก็เป็น 21 นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ div ใช้อะไรมาช่วยได้ เพื่อจัดให้มันอยู่คนละบรรทัดกัน แบบนี้ครับง่ายๆแล้วก็อยู่คนละบรรทัดไป อันนี้คือ syntax เบื้องต้นนะครับ แบบกากๆก่อนนะครับง่ายๆ เดี๋ยวผมจะพาเล่นยากขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เดี๋ยวพบกับวิดีโอถัดไปอีกนะครับ วิดีโอนี้ก็แค่นี้แหละนะครับ เป็นเบื้องต้นก่อน ให้รู้การ import ไฟล์เข้ามานะครับ อ้างอิง แล้วก็การเขียน syntax เบื้องต้นนะครับ ของ Angular Template นะ เดี๋ยวเราจบไว้แค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ